แล้ว ตื่นมาแล้วพี่น้อง ยูฮูยูฮู ทางนี้ โคกอยู่ทางนี้ พี่น้องย่างมาซื่อๆแก้วก็จะบรรลุดมือ <laughs> หาหยังอีกบัดนี้หาหยังอีก อยู่ในหม้ออยู่ในหม้อ อยู่ในหม้อทางหลังทางหลัง เออ เห็นปะ มีหยังอยู่ในหัน เพราะตอนนี้ทำความสะอาดฟาร์มอยู่ยังไม่ได้ไปซื้อกับข้าว เออ โอ้ พี่น้องฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ตั้งแต่มากินน้ำโคกน้ำกลางเว้นผม มีแกงเห็ดขอน เอามันเบิดเด้ออย่าข้างหม้อสิได้ล่าง เก็บตกซะผู้เดียวน่ะ เออ เอายังอีกหายังหาหายังอีกข้าวเหนียวได้มือนี่ข้าวเหนียว อื่นได้บ่อื่นได้บ่ข้าวเหนียวนะฮะมีแห้งอื่นบ่ พี่น้องเอ้ย โอ้หัวตาได้กินแม่นบ่นี่หัวตาฟื้นแม่นบ่ โอ้โอ้ยไม่ไม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งโลดตั้งแต่กินข้าวตากะมึนบ่ขึ้น อยากนอนคักขนาดนั้นล่ะ เออ มาทานข้าอยู่กินได้พี่น้อง ข่อยเห็นเราหยางมาแต่ละเที่ยวข่อยละตื่นอยู่เด้ เพราะว่าลูกน้องเราสิแลนมาส่งสิข่อยก่อน อ่าใส่เสียดำๆแลนต้องน้องต้องน้องมามาบอกเฮาก่อนโอ้ อาปากกินข้าวก็สิบ่ไหวพี่น้องหมดแห้งบ่ โอ้ กินเป็นตาแซ่บตัวจับๆเลยมัน มีแห้งยำได้บักขามบ่ข่อยขัวได้บักขามไว้ให้อยู่ ขัวได้บักขามส้ม แกงเห็ดพี่น้องข่อยแกงเห็ดใส่อัน ต้นหอม เศร้าให้คุณพ่อก็มื้อเที่ยงกินสดน้ำร้อนๆแซ่บๆมีอันรังผึ้งอยู่ในตู้เย็นหวานๆบ่กินบ่ โอ้รังผึ้งของแท้เด้ได้มาแตะปลาอ่อยมาว่านห้างบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ไว้ถ่ายคุณตากินกับข้าวเหนียว รังผึ้งโอ้ แต่แซ่บเนาะพี่น้องเห็นเรากินเราข่อยก็อยากกินข้าวอีก แต่ว่าข่อยพันอยากกินข้าวเหนียวจิ้มกับบองปลาปลาแดกปลาหลานี่แซ่บข้าวเหนียวฮ้อนๆลูกน้องเพิ่นก็นั่งเฝ้าพี่น้องนี่ล่ะลูกน้องเพิ่นว่าเพิ่นสิมาลูกน้องสิแลมาส่งสิก่อนเลยนี่พี่น้องลูกน้องเพิ่น อ่าโอ้ยคักขนาดลูกน้อง กินข้าวนำนางพี่น้องกินข้าวนำนางอืม พุ่น หากะดีค้างดอกดอกคันลูกพี่กินข้าว สองตัวนี่ก็ได้เอาดีขนาด มาเด้อพี่น้องกินข้าวก็สมหมวยค่ะฟื้นแล้วกินแล้วสินอนต่อติมันนี่ แหม นี่ โอ้หิว หน้าสดเสียงสดเหลี่ยมมาบมาบเลยพี่น้องหน้าเรา เออ ไปแล้วตื่นมากินข้าวบางหันเป็นลูกสาวเพิ่นแลนมาซื้อไอติมมาซื้อไปให้แม่เพิ่นกินน้ำติ ลูกสาวลูกสาวก็เฝ้าแม่เบิดมือมือนี่ บ่เห็นแลนมาหาคุณย่าอยู่ฟาร์มเลยมือนี่ สมหมวยนอน ลูกก็ นอนเล่น เทิงกันวาดภาพ เทิงเฮ็ดการ์ตูนอีหยังเพิ่นบ่เฝ้าแม่บ่มาหายายอยู่ฟาร์มเลยมื้อนี่ แลนมาขอเงินอยู่เตียนหนึ่งไปซื้อไอติมให้แม่หมวยพะนะพี่น้องเบิ่งดู แซ่บบ่สมหมวย
ครับ
เออ อยากกินหยังอีกบัดนี้
ทอดไข่สิไปทอดอยู่
อ๋อสิทอดไข่ มีไข่บ่ล่ะ
นี่เด้
โอ้ยพี่น้องคือตาดีแท้ สิไปทอดไข่อยู่พะนะข่อยเสี่ยงไข่ไว้เราคือเห็นว่ะแต่ว่ามีหยังเราสิย่างมาหาครัวครัวหน้าฟาร์มนี่ล่ะ ถ้าครัวบ้านใหม่บ่มีก็สิหาครัวหน้าฟาร์มครัวหน้าฟาร์มบ่เห็นก็สิครัวในในเรือนต่ำนะเราก็สิย่างหาอะไรอยู่จังซี่ล่ะ เออทอดไข่เจียวฮ้อนๆก็ได้ข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บมีแฮงท้อง บ่สดมาม่าบ่
นี่ใช่ไหมแม่
เอามาม่าอยู่เรือนเจ้าอันเด้
บ่มี
เด้โอ้ ทอดไข่ก็ได้ดอกไข่เจียวร้อนๆอย่าใส่อันผงชูรสหลายเด้อ สิหัวโล้นเด้ไข่เจียวย่านถ้าบ่แซ่บหลาย พี่น้องกินข้าวได้แล้ว บัดนี้กินอิ่มคืออิ่มแล้วก็สิคลานเข้าไปนอนอีกเด้พี่น้องตามึงก็บ่ขึ้นมายามกินข้าวก็ได้ อืม โอ้ กินหยังก็เป็นตาแซ่บกินน้ำก็เทื่อละสองสามโจกพี่น้องโอ้ เรากินได้หลายอีหลีอืม โอ้ แจ๋ว สามมาแซ่เลยสามมาแซ่เลยแซ่บปะ สุดยอดโอ้มาทาน อืมคุณลูกน้องเพิ่นก็ได้อ่ะปิดไว้เออ ไปเอาไข่ไข่เจ้าใส่เจ้าคือเห็นไข่วะ
นี่เด้
โอ้ข่อยบ่เห็นนี่เจ้าคือเห็น เออเอาไปเบิดเลยไปเบิดเลยได้จังหน่วยนั่นน่ะ
สี่หน่วย
เออไปพ่อบ่
พอ
เออเอาเอา ไปแล้วบัดนี้เอาบ่ตีน้ำแข็ง เออ อ่าไปแล้วพี่น้องได้ไข่ไปอีกแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วให้เราไปทอดไข่ อาดลาดเลยพี่น้องงานนี่ กินแล้วนอกอย่างเดียวเลย เจอกับยาข่อยรอบนี้สามมือฟื้นบ่เจ้า <laughs>